สวัสดีทุกพี่น้อง วันนี้มาขึ้นโคก มาเบิ่งเห็ด จักสิมีบ่มี ขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง บ่ได้ขึ้นมาโดนแล้ว เก็บเห็ดกับสาวแหล่เด้อพี่น้อง แห้งแห้ง เห็ดน้ำหมอกเห็ดหมอนสิมีบ่ มาลุ้นนำกันพี่น้อง แห้งแห้งพี่น้อง บ่เป็นตามีเห็ดดอก แห้งเกิน แห้งคักแห้งแน่ เบิ่ง แห้งแห้ง แต่ว่าก็เป็นตาออกตาออก เป็นตาออกเห็ดเผิ้งให้ เห็ดเผิ้งข้าวจั่งซี้ บ่ได้เห็ดก็ถือว่ามาเที่ยวป่าเนาะพี่น้อง มันก็สิบ่ได้ดอกคิดว่า เพราะว่ามันแห้งซะเหลือเกิน ต้องไปเบิ่งเห็ดหำฟาน ไปเบิ่งป่าเห็ดหำฟานเผื่อมันได้เห็ดหำฟานพู้นน่ะ คิดว่าบ่มีดอกเห็ดตะไค คันฝนตกมาอีกจักเที่ยนี่ก็สิมีอยู่ ก็สิคิดว่ามันก็สิออกอยู่ แต่อันนี้ทรงบ่คือ ก็ก็หาไปลองเบิ่งก่อน ทรงบ่คือดอกพี่น้อง แห้งซะเหลือเกิน พี่น้องสภาพป่าก็เป็นตาออกอยู่เดะ อือ อือ เป็นตาออกอยู่เดะ มันก็ซุ่มอยู่ เป็นตาออกเห็ดเผิ้งดีฮ้าย เข้ามาเบิ่งช่องสาวแหล่แหน่เด้อพี่น้อง หัดเฮ็ดช่อง ช่องสาวแหล่บ้านนา บ่แม่นช่องมีสาระเด้อพี่น้อง ช่องบ้านบ้าน อุ๊ยพี่น้องพี่น้องพ้อแล้วเห็ดตะไค เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ สามดอก เฮ้ย มีอีหลีพี่น้อง อือ อุ้ยอุ้ยบ่แม่นสามดอก จูมก็มี แหน่พี่น้อง เฮ้อ เฮ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องกลับกล้องก่อน เห็นบ่พี่น้องได้อีหลีได้อีหลี พ้ออีหลี เดี๋ยว หาใบตองใส่ก่อนนะพี่น้องเฮ็ดโปใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง หาต่อพี่น้องหาต่อ ถ้ามันมีอีก ดอกงามงามเห็ดงามนี่ แข็งแข็งซะแล้ว เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ให้มันผ่าน ก็ถ่ายแต่กิจวัตรประจำวันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ๋อมีส่ำนี้บ่ บ่มีอีกบ่ มันเหลืออีกแหน่บ่ ลาดสายตาเพิ่นได้ส่ำนี้บ่ อ๋อเป็นตาออกเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ให้ สงสัยสิมีส่ำนี้ล่ะเนาะ หาอีกพี่น้องหาอีก ผมก็ได้ สองดอกสองจุ่ม ขึ้นไปเบิ่งป่านี่ก่อนสิมีบ่ อย่าลืมส่องสาวแหล่บ้านนาเด้อพี่น้อง เพิ่งหัดเฮ็ด อือ มันก็แห้งให้เนาะป่านี่ แห้งซะเหลือเกิน ก็มีรอยคนมาอยู่เดะพี่น้อง แห้งเนาะ แห้งแห้งแห้ง แห้งอีหลีพี่น้อง ป๊าด บ่พ้อเลยพี่น้อง บ่ทันได้พ้ออีกเลย สงสัยสิได้ส่ำนี้ล่ะเนาะ แต่ว่าก็ได้ป่นอยู่ดอกได้แจ่วอยู่ดอกพี่น้อง อืม เป็นตาออกอยู่เดะ มันก็บ่ทันได้แห้งคักปานใดมันก็ซุ่มๆอยู่ สงสัยสิบ่พ้ออีกแล้วล่ะพี่น้อง สงสัยสิได้ ส่ำนี้ล่ะสามดอกนี่นะ สองดอกสองจูม มันแห้งคักแล้วเนาะ ไปไสก็บ่พ้อไปไสก็บ่พ้อ พู้นล่ะรอหน้าฝนปีหน้าพู้นล่ะบัดนี้พี่น้อง หากลับแล้วพี่น้องบัดนี้ ช่วงหน้าฝนนี่หม้องนี้นี่บู๊ คนมาไต่ก่อนล่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อคลิปสาวแหล่เด้อพี่น้อง เราก็หัดเฮ็ด มันบ่มีสาระบ่มีอันนั้นปานใด ถ่ายแบบชีวิตบ้านบ้านนี่ล่ะให้เบิ่งพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวัน เฮ็ดอิหยังแหน่ สาวแหล่บ้านนา พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวแหล่เด้อ หัดเฮ็ด แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง สิกลับบ้านแล้ว มันบ่มีแล้ว มันหม้องสิไปหาแล้ว